สวัสดีค่ะอยู่กับช่องอองอิง Jinglebell ว้าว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 วันนี้นะคะพี่เราค่ะ มานอนโรงแรม Balcony ค่ะ
หนึ่งใบเท่าไหร่
หนึ่งใบต่อหนึ่ง
ใช่ค่ะ คนละสองถุงค่ะ หยิบเลย
คนละสองถุงค่ะ
สองถุงค่ะ โอเค
หยิบได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาหยอดโทเค็นกันนะคะ เหรียญจะเป็นประมาณนี้เลย
จะได้มาทั้งหมดสี่เหรียญนะคะ
หย่อนเลย
เพราะเรามาสี่คนก็บิด
แล้วก็บิด บิดอีกบิดอีกบิดอีก ลงไปแล้วอ่า
อ่าตามพี่ตอง
ต้องเอาตู้ไหนเลือกตู้ได้สี่ตู้ ลงเลยค่ะ
ปิ้งได้เลยคะ
ไอติมเรนโบว์
พี่ตองได้เลยคะ
อะไรก็ไม่รู้สีเหลืองๆ
โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปแกะกันเนาะ
เดี๋ยวเราจะไปห้องพักกันนะคะ ถึงแล้ว
ออกเลยค่ะ เด็กๆ
ห้องหกเจ็ดแปด เดี๋ยวเรามารีวิวห้องพักกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซน kitchen นะ โรงแรมส่วนใหญ่ไม่มี kitchen แต่ที่นี่มี kitchen นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตู้เย็น อ่า มา อันนี้นะคะก็จะเป็นทีวี ทีวี อ่าโซนนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะ อันนี้ก็จะเป็นโซฟานะคะ
ค่ะ
ส่วนอันนี้เป็นรีโมททีวี
ค่ะ
นะ คะก็จะเป็นโต๊ะนะคะ มีโต๊ะกินข้าวเนาะ
ค่ะ อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปที่ห้องนอนก่อนนะคะ ตอนนี้เป็นห้องหนึ่งเตียงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีเตียงเสริม เพราะว่าเราจ่ายเงินของพี่ตองไปนะคะ เรามากันสี่คน เราต้องจ่ายเงินเพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะ
ค่ะทุกคนทุกคนอันนี้ที่ต่อเข้ามาที่ต่ออึ้งมากเลยนะคะ ก็คือเนี้ยมันมีทั้งฝักบัวเล็กฝักบัวใหญ่แล้วมันก็มีอ่างจากุชชี่ด้วยค่ะ และแล้วอันนี้เดี๋ยว นี่นะคะมือน้อยมีเห็นไหมอันนี้นะคะเป็นแบบอัตโนมัติมินิมอลสุดๆไปเลยนะคะ เป็นชักโครกอัตโนมัตินะคะ
อืม
นี่ นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นอ่างล้างมือนะคะ ใหญ่มากเลย
อันนี้เป็นสบู่นะ
ตรงนี้นะคะก็จะมีอะไรเอ่ย มีแปรงฟันเด็ก แปรงฟันผู้ใหญ่นะคะ หวี ชุดเย็บผ้า อันนี้ถุงใส่ผ้าอนามัย แล้วก็นี่อะไรก็ไม่รู้ มีผ้าหมวกนะคะ อันนี้สบู่ แชมพู ครีมนวด โลชั่นค่ะ อันนี้ไดร์เป่าผม
นี่ก็ มีแก้วด้วยนะคะสองใบ
ค่ะ ข้างล่างก็จะมีผ้าเช็ดตัวให้นะคะ
อันนี้นะคะเป็นตู้เสื้อผ้าเปิดมาก็จะไม่มีอะไรเพราะยังไม่ได้ใส่
อ๋อ ในนี้มีทีวีอีกเครื่องหนึ่งนะคะ
ค่ะแล้วก็อันนี้เป็นโคมไฟนะคะและอันเสื้อผ้าอีก ไม่มีอะไรอุ้ยมีไมโครเวฟนี่
อุ้ย อืม
ไม่ใช่ไมโครเว
ไม่ใช่ไมโครเวฟตู้เซฟ
ฟ ตู้เซฟเซฟถ้าเอา วางระเบิดนะ โอ
นี่เป็นวิวห้องพักของเรานะคะ
้
ก็จะเห็นอะไรคะ เห็นตึกอื่นค่ะ <laughs> ตึกเยอะเลยนะคะ เราอยู่ตึกหกนะคะ อันนี้ในส่วนของห้องนอนนะคะ ก็จะมีที่กั้น แล้วก็ด้านนอกก็จะเป็นห้องนั่งเล่นเอาไว้ดูเป็นคอนโด มินิมินิเลยนะคะ
ฮาร์เบอร์แลนด์น้องเห็นฮาร์เบอร์แลนด์ ทุกคนเนี่ยต้องเห็นนี่ฮาร์เบอร์แลนด์ตรงนี้ นี่ตรงนั้นน่ะ มีฮาร์เบอร์แลนด์แล้วก็มีสระน้ำด้วย
อ๋อป้ายเหรอคะ
สระ
มีจานให้ด้วย นี่มีเขียงให้นะคะ นี่เป็นชุดกาแฟ นี่เป็นเครื่องทำอาหารค่ะ มีหม้อกระทะตะหลิวให้ มีกาต้มน้ำ มีมีด แล้วก็มีเตาให้นะคะ ด้านบนมีอะไรเอ่ย ไม่มี เอ่อ ไม่มีนะคะ ส่วนชั้นตรงนี้ <laughs> เราเตรียมมาเองนะคะ อ่า ตู้เย็นนะคะ มีขวดน้ำดื่มให้ นี่เป็นเตียงเสริมสำหรับคนที่สามนะคะ
นะคะเราจะมาที่มินิฮาร์เบอร์แลนด์ค่ะ เดี๋ยวพี่ตองนะคะก็จะมาแต่งหน้า นะคะเดี๋ยวพี่ตองก็
พี่ปิงเล่นอะไรคะ
เล่น บ้านคน
บ้านกระต่ายหรือเปล่า
ไม่ใช่
อ๋อ เป็นคนค่ะ
เดี๋ยวจะให้ คนเข้านอนก่อน
ตอนเย็นคนจะเยอะ
ไปดูฝั่งนี้กันดีกว่า
ปิงปิงลูก ปิงปิง
ไม่ได้ตรงนี้ก็ค่ะตรงนี้ พี่ตามเห็นมันมีทางลงไปข้างล่างเดี๋ยวพี่ตองจะพาไปเดี๋ยวเรานั่งลงก่อน ตรงนี้เราเห็นเห็นทางลงไปข้างล่างเลยนะ วิ่งแล้ว ชมคลิปเต็มๆของฮาร์เบอร์แลนด์ได้ได้ที่ลิงก์ใต้นี้นะคะบ๊ายบายเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันนะคะชมคลิปเต็มๆได้ที่ใต้ลิงก์นี้นะคะ เล่นแล้ว อยากเลย
สู้กันสู้กันสู้เขาสู้เขา หันมามาหน่อยเจอกันใต้น้ำค่ะหนึ่งสองสาม เป็นอาหารเย็นของพวกเรานะคะ เราไปซื้ออาหารจากข้างนอกมาแล้วก็ที่นี่เนี่ยเขาจะมีจานกับ ช้อนอะไรให้พวกเราได้เลยแล้วก็มาแกะข้าวทานกันค่ะเด็กๆเป็นไงบ้างคะหิวกันไหมเนี่ย
หิว ทางนี้นะคะก็จะเป็นทางไป Joy Jungle นะคะ ส่วนทางนี้นะคะก็จะเป็นทางไปล็อบบี้นะคะ
ตึกนี้นะคะก็จะเป็นตึกกิจกรรมทั้งหมดนะคะไม่มีห้องพักเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าแต่ละชั้น มีกิจกรรมอะไรกันบ้างพี่น้อง เดินขึ้นชั้นสองไปทานอาหารเช้ากันก่อนนะคะ อาหารเช้าของเด็กๆก็จะมีซีเรียลค่ะมีกาแฟ
หนึ่ง
ฮะ
หนึ่งช้อน
อีกช้อนหนึ่ง
ตอนแรก ไปหาอะไร
ค่ะไปเลยค่ะ ขนมปังนะคะแล้วก็มีครัวซองเดี๋ยวเราจะไปใส่ตรงนี้นะคะเตาปิ้งเนาะโอเคไหมโอเคไหมคะ ข้าวต้ม สลัดและผลไม้ค่ะ กินอาหารเช้าเลยค่ะกินให้ดูหน่อยเร็ว อ้ำ ตักตักคอนเฟกหน่อยเร็ อ้ำเก่งมากเลย เดี๋ยวนี้กินข้าวเช้าเก่งแล้ว เป็นชุดมิโซะซุปค่ะ ก๋วยเตี๋ยว
อันค่ะตองอันที่ สองนะคะนี่ได้ตัวเดิมค่ะทุกคน แต่ว่าสีไม่เหมือน เป็นหน้ากาก ใช่
น้องปลา น้องปลาหิวข้าวหรือเปล่า
น้องปลาทุกตัวมี
เอ้ยน่ารัก
ลิฟต์ไปนะคะ ชั้นสองเป็นเลเซอร์นะคะ ชั้นสามเป็นฮาร์เบอร์แลนด์นะคะ ส่วนชั้นสี่เป็นสระว่ายน้ำนะคะ
แล้วก็มีกอล์ฟคลับด้วยนะคะ ไป ขึ้นลิฟต์ไปแล้วเลือกเล่นกันเลยค่ะ ว่าเราจะเล่นอะไรบ้าง ตรงนี้ก็มีขนมไอติมเครื่องดื่มขายนะคะ
จริงๆอันนี้เป็น
อืม ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่มี snack ให้กิน แล้วก็มีเครื่องดื่มร้อนที่เป็นพวกชา
แล้วพอเปิดหน้ามามีการ์ตูนให้อ่านด้วย
โอวัลติน ชาโอวัลติน มีการ์ตูนให้อ่านนะคะ ทั้งเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นภาษาไทย แล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ พี่ตองกินขนมอร่อยเลย อ่านหนังสือไปด้วยค่ะ ห้องนี้จะเปิดถึงสามทุ่มนะคะ ตอนนี้คนก็ไม่ค่อยมีแล้วค่ะ เพราะเป็นช่วงตอนกลางคืนแล้ว
นะคะพี่ของตองมาที่
Joy Jungle ของ Balcony Courtyard นะคะ มาตอนกลางคืนแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่มีคนแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเล่นสกูตเตอร์กัน
มาปั่นทางนี้ลูกมาปั่นทางนี้
One two three four
โอ้ไปเร็วมากเลย เบรกด้วย เบรกด้วย <laughs> เกือบจะเข้ากระถางแล้วค่ะ โอ้ยถ้ามาตอนกลางวันนี้จะร้อนขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวไว้เรามากันอีกทีตอนกลางวันเนาะ
อันนี้มันเป็น
สนุกไหมคะ
สนุกแต่ทางคือมือไม่ไหวแล้ว ของเด็ก
ค่ะ โอ้
แป๊บเดียว
เป็นไงคะ สนุกไหม
สนุกแต่น่ากลัว
อันนี้เล่นตอนเย็นก็ดีนะ เพราะว่ามันไม่ร้อน
เป็นบรรยากาศที่ไม่จริง รวมอยู่ด้วย โอ้ย
เย้
เราจะชูบ้างเหรอ ได้ได้
โอ้โห ตอกพื้นก่อนหนึ่งที เออ เอาชุด
หนึ่งสองสาม
อุ้ย เกือบได้แล้วค่ะ สูงเหรอลูก
น้องกลัว
<laughs>
พอแล้วมันก็ มานอนที่นี่สามวันสองคืนสนุกมากเลย เดี๋ยวพี่ตองนะคะ ก็จะไปนอนที่ชัยนาทอีกหนึ่งคืน เดี๋ยวไปรอติดตามคลิปกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่ตองเลยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ตองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย